ความรู้ในด้าน เอ ไอ ที่เป็นความรู้ในเชิงแบบ neuroscience ครับวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจกันกลไกการทำงานของสมองเนี่ย
ครับ
มันอาจจะกำลังมาปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์
อืม
ใหม่ทั้งหมด
อืม
คือเรื่องเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกันใช่ไหมครับ
ฮะ
คือตอนนี้มีคนเขาบอกว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่เข้าใจควอนตัมฟิสิกส์
อืม
อ่ะไอไอกล่องดำแมวชโรดิงเจอร์ที่เราเรียนมาตอนมัธยมเนี่ยฮะที่บอกว่าถ้าไม่เปิดกล่องออกมาจะไม่รู้ว่าแมวอยู่หรือตาย
อืม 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 อืม
อืม
ถ้าจำกันได้ใช่ไหมครับ
อืม
ครับครับ
เพราะนั้นมันอยู่ที่การสังเกตถ้าเรายังไม่มีคนสังเกตเนี่ยข้างในกล่องตรงนั้นเนี่ยควอนตัม state มันเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะนั้นไอ้ควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยมันกำลังขัดแย้งกับฟิสิกส์หรือว่าวิทยาศาสตร์แบบสมัยก่อนในแง่ที่ว่าเราเราเชื่อว่ากฎของธรรมชาติเนี่ยมัน
อืม
deterministic คือมันอธิบายได้มันเป็นกฎของมันแต่ควอนตัมบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทุกอย่างมันอยู่ที่ผู้สังเกต
อืม อืม
อาครับ
และไอ้คำว่าผู้สังเกตมันคือใคร
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆผมอยากชวนดูหนังเรื่องนึงผมกำลังดูอยู่แต่ยังดูไม่จบ
อืม ฮะ
ชื่อเรื่อง Dark Matter
ฮะ
อ่าอยู่อยู่ใน
อ๋อเออ Apple ที
Apple ที วี
วีเออเห็นอยู่
ซึ่งมันมันคือเรื่องนี้เลยครับ
อืมๆ
มันคือการที่บอกว่าเอ่อมีตัวเอกของเรื่องเนี่ยที่สามารถเข้าไปในกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนาะที่เป็น
อืม
mimic ก็คือจำลองในเรื่องของกล่องของแมวชโรดิงเจอร์เนี่ยเอาเอาคนเข้าไปอยู่ในกล่อง
อืม อืม
แล้วเราสามารถเดินทางไปที่จักรภพคู่ขนานได้ multiverse ได้
อืม อืมอืม
อืม
ใช่ไหมครับมันก็จะมีข้อโต้แย้งอยู่ว่าถ้าเรามีผู้สังเกตในนั้นในฐานะมนุษย์ แปลว่ามันก็จะไม่เกิดแบบเรื่องของที่เรียกว่าเอ่อ quantum state หลายๆรูปแบบที่เราสามารถทำให้เรากระโดดไปโลกหลายๆอย่าง
อืม
ครับอือฮึ
ได้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นวิธีการทำของเขาเขาก็บอกว่าถ้าคุณจะเดินทางไปโลกคู่ขนานคุณได้เนี่ยคุณต้องฉีดยาตัวหนึ่งเพื่อระงับ consciousness ของคุณระงับการรับรู้ของ
อา
อา
คุณ อ่าแล้วคุณก็สามารถเดินทางไปยังโลกอื่นๆได้
อะฮะๆ
อืมอืม
ซึ่งพอโจทย์ของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็กำลังจะบอกว่าอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ เอ ไอ เอ ไอ กำลังจะทำให้เรารู้ถึงจิตสำนึกว่าตกลงมนุษย์เราเนี่ยเรามีจิตสำนึกจริงไหมจิตสำนึกคืออะไร
อืม
Conscious เนี่ยเหรอ
อืม
consciousness เนี่ยฮะและไอ้จิตสำนึกตรงนี้มันกำลังจะไปเรียกว่าปฏิรูปหรือปฏิวัติความเชื่อแบบวิทยาศาสตร์เดิมๆหรือเปล่าที่วิทยาศาสตร์แบบเดิมๆเราเชื่อว่าความจริงมันคือสิ่งที่เราจับต้องได้
เออครับ
อืม
สิ่งที่เราวัดค่าได้
อืม
แต่จริงๆมันอาจจะมีความจริงอีกด้านหนึ่งของโลกที่วัดค่าไม่ได้ก็คือความจริงข้างในหัวเรา
อื
หรือเปล่า
ม
อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความคิดประมาณพวกนี้อยู่ที่ผมว่าน่าสนใจ
โอ้โฮ